รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน ช่องนี้ผมเล่าเองไม่ใช้เสียง เอ ไอ นะครับ คุณผู้ฟังครับ คุณเคยได้รับงานส่งของตอนดึกๆ ในเส้นทางที่คุณไม่คุ้นเคยเลยไหมครับ ระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าคืนนั้นมีพนักงานส่งของกะดึกคนหนึ่ง เกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอด หลังจากที่เขาตัดสินใจเชื่อเจ้า GPS ลึกลับ บอกว่าให้ลัดเข้าซอยเปลี่ยว ในขณะที่มีใครบางคนกำลังนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเขาอยู่โดยไม่รู้ตัวครับ เรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องที่ได้ยินมาจากคุณไอซ์ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่ทำงานเป็นผู้จัดการร้านอาหาร ซึ่งไอซ์เนี่ยเขาเล่าต่อมาจากพี่พงษ์อีกทีหนึ่งครับ พี่พงษ์เนี่ยเขาเป็น messenger คู่ซี้ของเขาอีกที พี่พงษ์นี่แกเป็นคนชอบวิ่งงานกลางคืนครับ คือแกจะออกวิ่งตั้งแต่หัวค่ำยันเช้าตรู่ของอีกวันเลย และแกก็รับงานไปเรื่อยๆ ส่งถึงไหนก็รับงานต่อจากตรงนั้นเลยครับ เหตุการณ์ที่มันเรียกว่าขนหัวลุกที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับ ตอนนั้นพี่พงษ์เพิ่งจะจบจากงานส่งอาหารแถวสยามสแควร์ พอส่งเสร็จแกก็มีงานพัสดุเด้งเข้ามาทันที แต่เป็นงานที่ต้องไปส่งไกลมากครับ จากใจกลางเมืองไปถึงชานเมืองปทุมธานีเลยทีเดียว ระยะทางก็ร่วมๆ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตร แต่ค่าส่งก็งามมากครับ ได้มาประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท แค่เฉพาะเที่ยวนั้นนะ พี่พงษ์แกก็คิดว่า เออ ดีว่ะ ส่งเสร็จก็จะได้ขี่เข้าบ้านแล้วก็นอนเลย ถือว่าจบงานวันนี้สวยๆเลย พี่พงษ์แกก็ขี่รถไปรับพัสดุครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณตีหนึ่งนิดๆ ของที่ต้องไปรับเนี่ย มันเป็นพัสดุเล็กๆ ห่อที่ปิดมิดชิดอย่างดี ตอนรับมาแกก็แอบคลำๆดูเหมือนกันนะครับว่า สัมผัสข้างในเนี่ยแกบอกมันเป็นแข็งๆ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ แกก็เดาว่าน่าจะเป็นพวกเครื่องรางของขลัง หรือว่าพระเครื่องอะไรแบบนี้ แกเลยไม่ได้ใส่ไว้ในกล่องส่งของด้านหลังรถนะครับ แต่ก็เอามาเก็บไว้ในกระเป๋าสะพายของตัวเองไว้เป็นอย่างดี กลัวของหายแล้วก็จะต้องมานั่งชดใช้เขาว่าอย่างนั้น พอรับของเสร็จก็มุ่งหน้าไปตามหมุดเลยครับ แต่ระหว่างทางนี่แหละครับ ที่มันเริ่มแปลกๆขึ้นมา พี่พงษ์สังเกตว่าไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ที่ขับตามหลังมา หรือรถที่ขับสวนทางไปมา มักจะกระพริบไฟสูงใส่แกตลอดเวลาครับ แกก็นึกว่า อะไรวะ เราขี่ขวางทางใครหรือเปล่า หรือไม่ก็คิดว่า กล่องส่งของด้านหลังนี่มันเอียงๆหรือเปล่าอ่ะ แกก็เลยตัดสินใจจอดดูข้างทางครับ พอจอดปุ๊บเนี่ย มันก็ยังมีรถที่ขับผ่าน กระพริบตีไฟเข้าใส่อีกนะครับ สุดท้ายแกก็เลยขับต่อไปครับ พยายามขี่เลนซ้ายชิดขอบทางไว้ทางที่ดีที่สุด แต่ก็ยังโดนกระพริบไฟอยู่ดี ตอนนั้นแกก็เริ่มหงุดหงิดแล้วครับ ก็เลยบิดหนีไปเรื่อยๆ ขณะที่พี่พงษ์เนี่ยกำลังขี่รถไปเรื่อยๆครับจู่ๆ เจ้าหน้าจอโทรศัพท์ที่เปิด GPS ดูทางอยู่ก็เตือนว่า มีเส้นทางลัดโผล่ขึ้นมา ถ้าใช้เส้นทางนี้ระยะทางจะสั้นลงเหลือแค่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่เส้นทางนี้มันดูเปลี่ยวครับ ไม่ค่อยจะมีรถเข้าออก ทางก็ไม่ได้มืดนะ มีไฟส่องสว่างปกติ แต่บรรยากาศมันเงียบผิดปกติครับ พี่พงษ์เนี่ยแกเป็นคนกลัวผีครับ แกเคยฟังเรื่องผีที่แบบ GPS พาไปทางลัดมาเยอะ แกก็เริ่มหนักใจแล้ว แต่ก็พอคิดว่าถ้าไปทางลัดก็จะได้กลับบ้านเร็วขึ้นมากเลย คือมัน สิบห้า กิโลกับเกือบ ห้าสิบ กิโลเนี่ยมันต่างกันมากเลย แกก็เลยตัดสินใจว่า เอาวะ คืนนี้เป็นไงเป็นกัน ว่าแล้วแกก็เลี้ยวรถเข้าไปตามเส้นทางที่ GPS นั้นบอกทันที ขี่เข้าไปได้สักพักครับ แกก็สังเกตว่าเวลาที่ขี่ผ่านเสาไฟแต่ละต้นเนี่ย เงาของแกมันดูแปลกๆครับ ตอนแรกเงาก็ดูเป็นปกติ ก็คือเป็นเงาของคนขี่มอเตอร์ไซค์ แต่พอผ่านไปอีกต้นครับ เงาของแกเนี่ย มันดูสูงขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างยืนซ้อนอยู่บนหลังเบาะรถแกยังไงอย่างนั้น และมันก็สลับกันไปสลับกันมาครับ เดี๋ยวสูง เดี๋ยวปกติ เดี๋ยวสูง เดี๋ยวปกติ จนแกเนี่ยเริ่มใจไม่ดีแล้ว หัวเนี่ยก็เริ่มคิดฟุ้งซ่านครับ บรรยากาศมันก็ยิ่งเปลี่ยวมากๆเลย แกขับรถไปแกก็ภาวนาไว้ในใจนะครับว่า อย่านะเว้ย อย่าให้เป็นเหมือนเรื่องที่เคยฟังมาเลยนะ ทันใดนั้นเองครับก็มีเสียงเล็กๆเหมือนเสียงเด็กนะ ดังขึ้นที่ข้างหูของแก พี่ ขี่ดีๆหน่อยนะพี่ข้างหน้ามันน่ากลัว เท่านั้นแหละครับพี่พงษ์แกสะดุ้งสุดตัวเลย มือที่กำแฮนด์อยู่เนี่ยสั่นจนรถเกือบจะล้ม อยากจะกรี๊ดนะครับแต่มันก็กรี๊ดไม่ออกมันชาไปหมดครับ แกพยายามตั้งสติบอกตัวเองว่า หูฝาดไปเอง แต่ขี่ไปได้ไม่ไกลครับ ไอ้เสียงเด็กนั้นน่ะ มันก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ประโยคยาวกว่าเดิมด้วยครับมันบอกว่า พี่ ข้างหน้ามันน่ากลัวนะ ผมเห็นลุงคนหนึ่งอยู่ข้างทาง พี่อย่าไปมองนะ คราวนี้พี่พงษ์ครับยืนยันกับตัวเองเลยครับว่า แกไม่ได้หูฝาดอย่างแน่นอน แต่แกก็ตัดสินใจขี่ต่อไปเพราะว่ามันเข้าซอยมาไกลมากแล้ว อีกไม่ไกลก็น่าจะพ้นทางลัดแล้วครับ พอขี่ต่อไปในพี่พงษ์ก็ไปเจอกับลุงคนหนึ่ง แกกำลังเดินอยู่ข้างทางจริงๆครับ ลุงคนนี้เดินอยู่ข้างทางซ้ายมือ ตรงนั้นมันเป็นคล้ายๆกับเถียงนา ข้างขวานี่เป็นกำแพงบ้านคนครับ พี่พงษ์แกสังเกตลุงคนนี้เป็นพิเศษเพราะว่า ไอ้เสียงเด็กที่เตือนว่าห้ามมอง ยิ่งทำให้แกอยากมอง แต่ลุงแกก็ดูปกติครับ บนหัวมีไฟฉายส่องกบ ท่าทางเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปกำลังหากบหาเขียดอะไรอยู่ตาม ข้างทางป่าหญ้าอะไรแบบนั้น ไอ้จังหวะที่มอเตอร์ไซค์ขี่เข้าไปใกล้ๆครับ จู่ๆลุงแกก็หันหน้ามา แล้วก็ยกมือโบกให้จอดครับ พี่พงษ์แกเริ่มลังเลแล้ว แต่ก็คิดว่าลุงไม่น่าจะมีพิษมีภัย ก็เลยชะลอรถเพื่อจะถามว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ แต่พอเริ่มชะลอรถเท่านั้นแหละครับ ไอ้เสียงเด็กก็ตะโกนขึ้นข้างหูแกอย่างดังเลยครับคราวนี้ว่าอย่าจอดอย่าจอดรีบไปรีบไป ด้วยความตกใจสุดขีดครับมือที่กำแฮนด์อยู่มันก็เลยบิดคันเร่งออกไปเต็มแรงโดยอัตโนมัติเลยรถพุ่งผ่านลุงคนนั้นไปอย่างรวดเร็ว แต่พอผ่านไปได้สักพักพี่พงษ์แกก็เห็นแสงไฟฉายที่ใช้ส่องกบเนี่ยขึ้นขึ้นลงลง สะบัดไปสะบัดมาที่กระจกมองข้างนะครับ แกก็เลยหันไปมองกระจกข้างหลังโอ้โห อันนี้เนี่ยแทบจะช็อกเลยครับเพราะว่า ไอ้ตะลุงคนที่ส่องกบอยู่ดีๆเนี่ย แกกลายเป็นวิ่งแบบสี่ขาเลยครับ แกใช้มือเนี่ย ตะกุยไปกับพื้นถนนเหมือนกับหมาวิ่งไล่รถครับ ตาแดงก่ำปากเบี้ยวท่าทางเหมือนกับสัตว์ป่าที่กำลังคลั่งครับ มันทั้งวิ่งทั้งกระโดดตามท้ายรถมาอย่างรวดเร็ว พี่พงษ์เนี่ยกลัวจนมือไม้อ่อนไปหมด นะแต่มันผ่อนไม่ได้แล้วครับรถตอนนั้นแกรวบรวมพลังฮึดสุดท้ายครับบิดหนีจนสุดชีวิตแล้วในที่สุดแกก็หลุดออกมาจากไอ้เส้นทางลัดบ้าๆนั้นมาจนได้ครับ พอออกมาสู่ถนนหลักได้แล้ว แกก็บิดไปหาลูกค้าโดยทันที พอใกล้ถึงบ้านลูกค้าก็รีบโทรบอกเลยครับว่าพี่ครับผมใกล้ถึงแล้วนะพี่ออกมาเลยนะครับ คือปกตินี่แกจะเป็น คนแบบไม่เคยโทรเร่งแบบนี้เลยแต่วันนั้นแกบอกว่ากลัวไอ้ลุงสี่ขาตัวนั้นมันจะตามมาจนทันอีกนะครับ พอไปถึงหน้าบ้านลูกค้าเนี่ย เขาก็ออกมาแล้วครับ พี่พงษ์ยื่นซองพัสดุให้ทันที ลูกค้ามองหน้าพี่พงษ์แล้วก็บอกว่า พี่ดูเหนื่อยๆนะครับ จอดรถพักก่อนไหม พี่พงษ์ไม่ปฏิเสธเลยครับบอกว่าได้ครับพี่ ผมขอพักเหนื่อยตรงนี้แป๊บหนึ่ง สักพักลูกค้าก็กลับเข้าไปในบ้านครับ แล้วก็เดินเอาน้ำมาให้พี่พงษ์ พี่พงษ์ใจเย็นลงบ้างแล้ว ลูกค้าก็เลยถามว่า น้าไปเจออะไรมาเนี่ยทำไมสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย พี่พงษ์แกก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับลูกค้าได้ฟังนะครับทั้งเรื่องที่เข้าซอยทางลัด มีเสียงเด็กเตือนแล้วก็ลุงที่วิ่งไล่สี่ขาแกเนี่ย ลูกค้าฟังจบนะครับ กลับไม่มีท่าทีตกใจเลย แต่กลับยิ้มที่มุมปากแล้วก็พูดว่า อ๋อ น้องผมช่วยพี่ไว้เองแหละครับ น้องผมเนี่ยมาบอกผมแล้ว พี่พงษ์แกก็งงนะครับถามว่าน้องคนไหน ลูกค้าไม่ตอบครับ แต่เดินไปหยิบซองพัสดุที่พี่พงษ์ยื่นให้แล้วก็ ใช้คัตเตอร์กรีดตรงซองต่อหน้าแกเลยครับ สิ่งที่พี่พงษ์คิดว่าเป็นพระเครื่องแล้วจริงๆมันคือกุมารทองครับ เป็นกุมารทององค์เล็กๆที่เลี่ยมใส่กรอบไว้ ลูกค้าชูกุมารทองขึ้นมาแล้วก็บอกว่า นี่ไงครับพี่น้องผม น้องผมมาบอกแล้วตั้งแต่รถเตะไฟใส่พี่แล้ว ตอนนั้นทางมันมืดไฟท้ายพี่มันขาดมั้งใช่ไหม ลองสตาร์ทให้ผมดูสิ พี่พงษ์สงสัยแกก็เลยไปสตาร์ทรถดูครับปรากฏว่า เป็นจริงอย่างที่ลูกค้าบอก ไฟท้ายมอเตอร์ไซค์แกขาดจริงๆตอนนั้นพี่พงษ์ขนลุกซู่ไปหมดทั้งตัวเลยครับแกเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ว่า คืออย่าบอกพี่นะว่าไอ้ที่ผมขี่มาตลอดทางที่โดนรถไฟคันอื่นตบใส่เนี่ย เพราะว่าน้องคนเนี้ยนั่งซ้อนท้ายผมอยู่ตลอดเวลา ลูกค้าก็บอกว่า ไม่รู้นะครับพี่แต่คิดว่า น่าจะใช่ละมั้ง พี่พงษ์เนี่ยแกรีบยกมือขึ้นไหว้นะครับขอบคุณน้องกุมารทองทันทีครับที่ช่วยชีวิตไว้ จากนั้นแกก็รีบขอตัวกลับบ้าน โดยขาออกเนี่ยแกขอใช้เส้นทางหลักอย่างเดียวเลยครับ ไม่กล้าใช้ทางลัดใดๆอีกแล้วนะครับ ตอนที่ขี่รถออกมาจากบ้านของลูกค้าน่ะพี่พงษ์แกก็เหลือบไปทางกระจกมองหลังครับ แวบๆน่ะแกเห็นเด็กคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนนครับ เด็กคนนั้นใส่เสื้อผ้าปกติ แต่ไว้ทรงผมแบบผมจุกแบบโบราณครับ เด็กยิ้มให้ แล้วก็โบกมือบายบายแกครับ พี่พงษ์ขี่ไปแล้วก็ขนลุกไปในใจ แต่ในใจก็พูดขอบคุณน้องที่มาช่วยไว้นะครับ คืนนั้นแกก็ขี่รถถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับ เรื่องนี้ผ่านมาสองปีแล้วครับแต่พี่พงษ์แกก็ยังจำเหตุการณ์สยองขวัญคืนได้ คืนนั้นได้ทั้งหมด ผมบอกว่าได้เลยว่าเป็นใครก็จำได้ทั้งนั้นแหละนะครับไม่มีใครลืมได้จริงๆโอ้โหทั้งเส้นทางลัดบ้าๆนะครับการส่งพัสดุที่แปลกที่สุดในชีวิตที่เป็นกุมารทอง ผมว่าแกโชคดีจริงๆนะครับที่พัสดุชิ้นนั้นเนี่ยเป็นของขลัง ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าแกจะไปเจอกับอะไรบ้างครับ โดยเฉพาะตาลุงที่แบบ ไล่กวดแกสี่ขายังกับหมาบ้าตาไฟนั่นครับ ฟังแล้วมันสยองสุดๆจริงๆครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ขอเป็นกำลังใจเล็กน้อยจากท่านนะครับด้วยการช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ